King Power ค่ะ
เอาไป
นะคะ 33 ปี
3 ปี
King Power ค่ะวันนี้มาร่วม
อ่ะเล่าเรื่อง
ครับก็ตามชื่อเลยก็คือ Delight and Surprise ก็สำหรับ King Power เราก็เป็นห้างที่ทุกครั้งที่เราไปต่างประเทศหรือว่าอยู่แบบคิดถึงของแบบ ไม่มีภาษีเราก็คิดว่าถึง King Power ก็เป็นแบบสิ่งที่เรานึกถึงตลอดอยู่แล้วทุกครั้งที่เราไปแล้วกลับจากประเทศจากต่างประเทศเราก็จะเยี่ยมเยียน King Power เสมอ
แล้วก็ปีนี้พิเศษตรงที่ว่าครบรอบ 33 ปีด้วยครับผมก็จะมีโปรโมชั่นของทางห้างเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยยังไงก็ทุกคนก็ไปติดตามมาได้นะครับผม
ครับ
ที่โซเชียลมีเดียของทาง King Power ครับผม
ยินดีกับ King Power เลยนะคะ33
ได้
ปีโตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับ King Power ครบ 32 ปีด้วยนะครับ เราก็ขอเป็นลูกค้าคนเล็กๆคนหนึ่งที่แบบยังขอตามซื้อไปตลอดแล้วขอให้ King Power ไปต่อยิ่งใหญ่ไปเรื่อยเกรียงไกรตลอดไปครับ
ครับผมแล้วก็อวยพรให้ทีมงาน King Power ละกันครับผมก็ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆละครับแล้วก็อยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ตลอดไปครับ
แต่วันนี้มาร่วมร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงด้วย
เป็นไง วันนี้มาร่วมร้องเพลงอวยพรด้วย
ร้องเพลงอวยพรด้วย
มาร้องเพลงด้วย
ครับก็ร้องเพลงจริงๆเพลงเราก็ร้องเพลงเดี่ยวคนละเพลงเนาะแล้วก็เพลงคู่เพลงนี้ก็ไม่ได้ร้องตั้งแต่กลับมาจาก Summer Sonic ก็ไม่
นานมากๆเลย
ได้ร้องเลยครับนี่ก็เป็นครั้งแรกก็เป็นเพลงพิเศษในโอกาสพิเศษเพราะไม่ได้ร้องบ่อยๆ
แต่วันนี้พี่ชุดเบาไปไหมลูก
ชุดเราไปเปล่า
ไปนะครับ
ชุดเบาไปไหมลูกคนเนี้ย
เราก็ต้องบอกเราก็
ไม่ไม่เบา
ไม่เราก็ต้องบอกว่าแบบมีเวทกันบ้าง
อ๋อ
เดี๋ยวคนเบื่อเดี๋ยวคนเบื่อ
สรุปวันก่อนงานใหญ่ไหมคะ
งานใหญ่ไหมครับพี่
วันก่อนงานใหญ่
มันเป็นงานเบาๆแบบมีแต่คนกันเอง
ชุดนั้นมายังไงครับ
ที่จริงชุดนั้นก็ คือชุดนั้นมีมาตั้งสักพักแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราหาโอกาสใส่อยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ คือ ด้วยช่วงนั้นเราก็รู้สึกว่า คอนเสิร์ตนี้อาจจะเหมาะกับการที่ใส่ชุดนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าคุยกับพี่ๆสไตลิสต์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าใส่ที่คอนเสิร์ตนี้ดีกว่า
เห็นตัวเองในกระจกชุดนั้นตอนก่อนออกจากบ้านเป็นยังไงตอนแต่งเสร็จ
เห็นตัวเองในกระจกใช่ไหมครับ เห็นตัวเองในกระจกก็
สวย
บอกพี่สไตลิสต์ว่า เพิ่มไซส์สักไซส์หนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมีความแน่นนิดนึงตรงช่วงแบบไหล่อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไปแก้มาให้ครับผม
อ่ะแล้วพอบิวกิ้นเห็นล่ะ
เดี๋ยวพี่เห็นล่ะ
คือคิดว่าไงลูก
ก็ดีครับดี วิคือใครนะฮะวิ
มันเป็นไวรัลใน TikTok
วิเป็นไวรัล
เป็นไวรัล TikTok ไวรัล คอนเทนต์
ประเทศ
ก็ดีเห็นเขาใส่อะไรแล้วเขารู้สึกมั่นใจรู้สึกมีความสุขเราก็สนับสนุนเขาอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่เราดูตาขวางนะ
ไอ้นะฮะ
แต่เราดูตาขวางนะเวลาเขาเดินผ่านอ่ะ
เฮ้ยไม่มี พี่คิดไปเองเปล่า
เรา
จะมีชุดใหญ่ๆมาสู้กับเขา
ใหญ่
อะไรนะฮะ ผมชอบแต่งตัวแบบเรียบร้อยมากกว่า เรารู้สึกว่าเรา ถนัดทางนั้นมากกว่า
หลาย
จริงๆแล้วเห็น
เออ
คนก็เลยแซวว่าวันนั้นคนโฟกัสชุดมากกว่าเพลง
เออ
เออ
วันนั้นคนโฟกัสชุดมากกว่าเพลง ก็ไม่เป็นไรก็หมายความว่าแบบเวลาเขาดูชุดเราเขาจะได้กลับไปฟังเพลงเราด้วยไง
อ่า
แต่เห็นพี่ปิงปองไหมคะ ที่ประมาณ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาเร็วเหมือนกันนะ
เออ reference นะ reference
เร็วที่สุด ครับผมก็เห็นพี่ปิงปองทำตั้งแต่เป็น มิวสิกวิดีโอตัวพีแล้วก็เป็นของแบบพี่ๆหลายๆคนเลยพี่ๆศิลปินพี่แบบดารานักแสดงอะไรคนพี่ปองเขา cover แบบ cover เร็วสุด
เออ
ก็ดีใจครับดีใจที่พี่ๆเขาติดตามผลงานพี่
พี่คิดว่าเกินเลเวลที่เราคิดไปไหมว่าเขาจะมาชุดขนาดนี้
ก็ เปิดมานานแล้วครับ ตอนนี้ก็คิดว่า เราเห็นเขาใส่แล้วมีความสุขผมว่าแค่นั้นก่อนหมายว่าเราจะดูออกผ่านสายตาผ่านอะไรของเขาอะไรเงี้ยว่าชุดไหนที่เขาใส่แล้วเขารู้สึกว่ามันมั่นใจมันส่งเสริมภาพลักษณ์ในการโชว์ของเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าดีใจดีใจที่เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ
พีพีเอ้ยพีพีก็สนับสนุนพีพี
สนับสนุนครับ
อย่าง
ตามสบายครับผม
แสดงว่าเขาต้องซื้อชุดให้พี่สิ สนับสนุนหน้า
ดีมากดีมาก
ใช่ เดี๋ยวเอาแบบมาแล้วเดี๋ยว
เราดูเริ่มลายนะเมื่อกี้
อะไรนะ
แต่ได้จริงให้ตัดชุดคู่สักคู่ไหม
ชุดก็แพงๆนั้นเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เอาชุดคู่สักชุดไหม
ใช่ อะไรนะครับ
ชุดคู่สักชุดไหม
ชุดคู่สักชุดเหรอฮะได้เดี๋ยวผมต้องเป็นคนเลือกนะครับ
อ๋อ
ถ้าให้เขาเลือกเดี๋ยวผมจะใส่ไม่ได้
เออ
จะมีใหญ่กว่านี้ไหมคะจะมีแบบเซอร์ไพรส์กว่านี้ไหม
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่เพราะว่าอย่างงานที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอันเล็กๆ
ถ้าใหญ่
เพราะว่ามันรัดตัวไงมันไม่ใช่ใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แน่นะวี
ที่ใหญ่จะพอง
ถ้าใหญ่จะขนาดไหน
ไม่ใหญ่แน่นะวี
ๆฮะ
อธิบายก่อนบิวกิ้น
ถ้าใหญ่เหรอครับ10 เมตร
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูตามความเหมาะสมของงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อะอย่างพีพีตอนนี้เหมือนเวลาคุณไปไหนคนจะโฟกัสชุดแล้วทีเนี้ยมันจะเบาไม่ได้แล้วใช่ไหมหมายความว่า
มันต้องแบบ
กันแล้วว่า
เออมัน
costume แล้วแต่ละครั้งที่ออกงาน
ต้องอ่าน
พี่ว่ามันก็อยู่แต่ละ scope ของงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมว่างานเขาต้องการแบบไหนหรือว่าธีมมันมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางเรา ก็จะพยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดกับพี่สไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเราอยากให้ทุกๆลุคของเราที่ออกมาในแต่ละงานเป็นลุคใหม่ๆที่ยังเราตัวเราเองยังไม่เคยใส่ด้วยมันเหมือนเป็นการหาประสบการณ์ให้ตัวเองด้วยครับ
สไตลิสต์ปวดหัวไหมคะ
ก็มีครับผม เพราะว่าเหมือนหลายๆอย่างเราก็แบบชีวิตประจำวันเราก็ใส่แล้วบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามหาแบรนด์ใหม่ๆแบรนด์แปลกๆแบบมาเสริมมาแบบมาเพิ่มตลอดทุกๆงานครับ
เหมือนคนก็ยกให้เป็นแบบเป็น fashion icon เนี่ย
ก็คือสำหรับพีพีก็ไม่พีไม่รู้ว่าจะแบบพูดด้วยตัวเองได้ไหมว่าเป็น fashion icon หรืออะไรเงี้ยครับผมแค่ตัวพีเองพีรู้สึกว่าพีมีความสุขที่พีจะได้ทำอะไรใหม่ๆ เสริมไม่ได้ผลงานของพีด้วยพีมีความสุขที่จะได้ลองอะไรใหม่ ๆ มากกว่าครับผมแล้วก็มั่นใจที่จะทำในสิ่งนั้น แล้วก็มั่นใจที่จะทำ ในชุดที่เราใส่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถึงขั้นคิดจะทำแบรนด์ตัวเองเลยหรอไหม
ก็ที่จริงตอนนี้มีแบรนด์เสื้อผ้าที่ขายอยู่แล้วครับผมใน Instagram
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
เดี๋ยวไม่มองเห็นไม่เห็นตากันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
อ่ะงั้นย้อนไปเลยนะขอย้อนไปเรื่อง
บิวกิ้น
fan meeting ของบิวกิ้นสักหน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างกับ fan meet วันเกิด
ประสบความสำเร็จดีมาก
ก็
ด้วย
ดีใจดีใจครับแล้วก็มีความสุขมากอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเรา เราได้อะไรหลาย ๆ อย่างมากจากงานนี้อะไรเงี้ยทั้งประสบการณ์เราได้พัฒนาตัวเองด้วยแล้วเราก็ได้ที่สำคัญที่สุดเราก็ได้รับ ความรักและการสนับสนุนจากแฟนๆด้วยอะไรเงี้ยก็ เกินความคาดหมายมากในทุกมิติอะไรเงี้ยหมายว่าตัวเราเองก็ แล้วผมว่าทุกทั้งหมดอ่ะพอมันไปด้วยกันอ่ะมันส่งเสริมกันทั้งหมดอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าสิ่งนี้มัน ไกลกว่าที่เราคิดไว้มากในทีแรกอะไรเงี้ยมันพิเศษกว่าที่เราคิดไว้มากเนี่ยก็
มีเสียน้ำตา
การ
มีเสียน้ำตา
มีเสียน้ำตาด้วยเด้อ
ใช่ก็เขา
เขาโดนเหยียบเท้า
ตอนนั้นคิดไว้จริงๆไหมว่าคิดว่าเกิดจะ
เพราะตอนแรกเราบอกว่าเขาไม่
ยกมาแหละ
เขา
มา
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มาใช่เรามั่นใจมาก
แล้ว เราเช็คแล้วด้วย
มันก็ คือตอนแรกเราแรกเริ่มแรกสุดเลยนะที่เขาบอกว่า พีพีไม่มาเนี่ย แวบแรกเลย ไม่มาไม่มาไม่จริงต้องมาเซอร์ไพรส์เสร็จปุ๊บเราก็มาถึงพอเริ่มมา run script อะไรอ้าวก็เริ่มไม่มีอ๋อไม่มีอะไรก็ทำไปสรุปตอนโชว์ก็อ้าวไม่ได้มี part โชว์อะไรเงี้ยจนถึงวัน run through ก็ไม่ได้มี sequence มันดูเรียบร้อยไปหมดแล้วอ่ะมันดู
ไม่มีเขาเลย
100%แล้วมันก็ไม่มีแล้วเขาก็ไม่ได้มาดูด้วยอะไรเงี้ยจนมาถึงวัน run through วันเล่นจริงรอบแรกก็ไม่มีอะไรเงี้ยวันนั้นเราก็เดินไปเช็คไล่เช็คตามห้องอะไรเงี้ยราวเสื้อผ้าเงี้ยมันจะมี
นี่เราไปเช็คจริงๆเหรอ
จริงเหรอจริงเหรอ
เช็คเราก็ไปเช็คว่าเอ๊ะมันมีชุดเพราะเราแบบเดี๋ยวมาหลอกแกล้งเราไง เพราะเราก็แกล้งคนไปเยอะเดี๋ยวเราก็จะมาเอาเราคืนอะไรเงี้ยเราก็ไปดูให้เสื้อผ้าก็ไม่มีห้องไม่มี
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ละแล้ว ดูใน Twitter ก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยแบบยังไม่มาลานจอดรถก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า
เช็คไปถึงลานจอดรถเลย
จนผมเช็คจนถึงก่อนที่ผมจะขึ้นเวทีรอบที่สอง
เราโฟกัสมากๆเหมือน
ใช่แล้วรอบสองผมก็จะหันเช็คตลอดเวลาว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะแบบโผล่มาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เหมือน
เช็คอยากให้มาหรือยังไง
ก็อยากให้มานะอยากให้มา
กลัวหรือเปล่า
เพราะจริงๆแล้วมันก็เป็นวันสำคัญของเราด้วยเป็นวันเกิดแล้วก็เป็น fan meet ครั้งแรกของเราด้วยเราจริงๆแล้ว
อยากให้เขาอยู่ในวันสำคัญ
เรา ก็อยากให้เขามาอยู่ในวันสำคัญเราก็อยากจริงๆอยากให้เขามาร่วมโชว์กับเราด้วยร่วมแบบร่วมเป็นส่วนหนึ่งร่วมเล่นเกมร่วมอะไรต่างๆบอกว่า
อ่ะพีพีทำไมถึงแอบซ่อนได้ขนาดนั้น
เนาะ เนี่ย
ก็ที่จริงอันนี้ยังไม่เคยบอกเขาเหมือนกันเขาเพิ่งรู้ตอนนี้พร้อมกันเลย
เทปมาจริง
คือ plan มาตั้งแต่ตอนที่ไปญี่ปุ่นด้วยกันแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่า คือก็คุยกับพี่เบลว่าโอเคพี่จะไปเซอร์ไพรส์นะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกพี่เบลว่างั้นขอแบบให้ทีมงานรู้น้อยที่สุดละกันมีแค่พี่ตัวพี่เบลแล้วก็มีแบบพี่ๆแบบอีกประมาณ2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่รู้เรื่องนี้แล้วก็คือเขาก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับเลยแล้วก็ไม่บอกกันมาจนถึงแบบวันน่าจะเป็นวัน run through แล้วก่อนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเขาก็ต้องไปบอกทีมงานเพราะว่าเขาจะได้จัด sequence ให้พี่ขึ้นไปว่าช่วงเวลาไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเพราะก็มีแบบพี่ๆทางทีมของทางทีม fan meet บิวกิ้นอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยส่งข่าวตลอดว่ามีแฟนคลับนะอยู่ที่ชั้น4ชั้น3อะไรเงี้ยตัวพี่ก็เลยจอดรถอีกข้างหนึ่งแล้วก็นั่ง Grab
ยกเค้กออกไปคือน้ำตาไหลมาเลย
น้ำตาไหลเพราะว่า
คือยังไงความรู้สึกอย่างนั้นตอนนั้นเป็นความลงมันนั้นเป็นยังไง
ทำไมน้ำตาไหลทั้งคู่อะลูก
ดีใจมากกว่าครับผมที่เหมือนเราเดินทางกันมาไกลมากๆอะไรเงี้ยจากตอนแรกที่เราเล่นซีรีส์ด้วยกันตอนแรกที่เราแบบรู้จักกันอะไรเงี้ยถึงวันหนึ่งเขามีคอนเสิร์ตเดี่ยวเขาแล้วเขาถือว่าประสบความสำเร็จในมุมมองของพีแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเราดีใจมากที่เขาเดินทางมาถึงตรงนี้ด้วยแล้วเรามีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
กินหลังทำไมน้ำตาเราถึงไหล
เก่งมากตาแบบ
ผมว่ามันเป็นความตื้นตันแล้วมันก็เป็นความแบบ ดีใจแล้วมันก็เป็นความเหมือน ความคุ้นชินด้วยอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วหมายว่า เรื่องหนึ่งคนในฐานะวันเกิดอะไรเงี้ยเราจะต้อง มา เซอร์ไพรส์กันทุกปีอะไรเงี้ยรวมถึงเป็นวันพิเศษด้วยอะไรเงี้ยที่เราก็รู้สึกว่า เราก็อยากให้เข้ามามากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเข้ามาจริงๆเราก็รู้สึกว่า แบบสุดท้ายก็แบบเหมือนมาจนได้อะไรเงี้ยแบบมาจริงๆอะไรเงี้ย
วันนั้นนอกจากเค้กแล้วมีของขวัญอะไรให้อีกไหมคะ
ก็ที่จะมีเป็นกระเป๋าครับผมให้ไปเป็นกระเป๋าเดินทางอย่างเงี้ยครับ เหมือน ก็เป็นกระเป๋าเดินทางที่แบบ
แบรนด์ยังไงแบรนด์ยังไง
ก็เป็นกระเป๋าเดินทางแบรนด์หนึ่งที่แบบว่า X กับรถ
แต่หาซื้อยากนะ
หาซื้อยาก
เพราะว่าเราเป็นสายแบบหา
ต้อง
item เด็ดๆมาให้เขาไง
ขอโทษครับ ก็ที่จริงมันจะมีอีกใบหนึ่งที่ตั้งใจจะให้เขาไว้อะไรเงี้ยผมแต่เหมือนออเดอร์โดน cancel ไป ใช่ก็เลยจองไว้แต่เดือน4อะไรเงี้ยครับแล้วออเดอร์โดน cancel ไปแล้วก็อันนั้นหายากมากๆอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้ใบนี้มาแทนครับก็
แล้วถูก
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจหรือเปล่าไม่รู้ไง
ถูกใจไหมคะ
โอเค ก็ใช้ได้
คือที่ แต่งานนี้หลายคนจูเรามากเลยนะว่ามันเป็น fan meet หรือ stand-up comedy
อะไรนะฮะ
แฟนมี
ก็จริงๆเราอยากลองทำอะไรใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยทั้งใน part ที่เรารู้สึกว่าเราทำมันอยู่แล้วใน part ของเพลงที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะร้องเพลงที่มันเป็น inspiration ของเราเพลงที่เราไม่เคยร้องมาก่อนอะไรเงี้ยอยากให้มันพิเศษส่วนอีก part หนึ่งเราก็รู้สึกว่า เราไม่เคยทำหน้าที่เป็นคนที่โฮ โชว์หนึ่งจริงๆด้วย run sequence หรือว่า lead ไปใส่หรือว่าพูดคนเดียวที่แบบสามารถแบบ interact กับทุกๆคนได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เรารู้สึกว่าอันนี้ค่อนข้างท้าทายกับเราอะไรเงี้ยแล้ว
คนพบ skill นี้เมื่อไหร่นะคะ
ก็มีเวลาคุยกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยป่ะเนี่ยคนบอก
มุกตลกดูแพรวๆ
เออ
เป็นคนแบบเล่าเรื่องสนุกอะไรเงี้ย
มาก
เออ
แต่จริงๆแล้วเราก็บอกเฮ้ยเราเป็นคนจริงจังนะจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ใช่คนตลกนะแต่ว่าให้มาเล่าเรื่องตลกอะไรเงี้ยมาเล่าเรื่องแบบ ท้องส่งท้องเสียอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เสียลุกนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเป็นเรื่องจริงของเราในอดีตในที่ทำให้เราเติบโตมาเป็นเราในวันนี้เราก็ภูมิใจที่จะเล่ามา
เออ เออ แต่ก็มีแฟนๆบอกว่ามันยังไม่ใหญ่พอนะอยากเจอ
ไม่พอหรอวี
ใหญ่ๆอีกใช่ มันยังไม่ใหญ่พอวี จะมีใหญ่กว่านี้ไหม
หมายถึงว่าเล่าเรื่องไม่ใหญ่พอ
ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าเขายังเจอไม่ครบเลยนะแฟนๆ
อ๋อ ก็จริงๆผมเสียใจมากเพราะว่าผมเพิ่งรู้ว่าหมายความว่าจริงๆแล้วข้างหน้ามันก็มีโปรเจกต์ที่จัดด้วยที่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มีช่วงเวลาที่เข้าไปดูเลยเราก็ได้ดูแต่รูปกับวิดีโอที่ทุกคนเอามาให้ดูรวมถึงโปรเจกต์ต่างๆ อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ด้วยความที่เราไม่รู้แล้วมันก็เป็นครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะให้ จุดเริ่มต้นของเราเราอยากจะให้แฟนมีตครั้งนี้มันอบอุ่นจริงๆอะไรเงี้ยมันสามารถมองเห็นหน้าเราอย่างในรัชดาเราเห็นหน้าทุกๆคนจริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราสามารถแซวคนนั้นแซวคนนี้เล่นกับคนนี้เล่นกับคนนั้นได้
ใกล้ชิดมีความใกล้ชิด
หรือว่าแบบเวลาเล่นเกมอะไรทุกคนก็จะได้เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเหมือนแบบเหมือนอยู่ในที่ที่เดียวกันจริงๆ แต่ก็คราวหน้าถ้าเกิดว่า ก็มีโอกาสก็คิด
อิมแพคอารีนา
โอ้
พูดไปเลยค่ะ พูดไปเลยค่ะวิ
สนามกีฬาพี่
โอ้โห
รอบหน้าใช่ไหมครับ
ราชมัง
แบดตีแบด
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ อีกเพลงนึงเพลงใหม่เพิ่งปล่อยออกมา
ครับ
เป็นไงบ้าง
ครับก็เพิ่งปล่อยเพลงเล่นกับมาคบกันเถอะครับปล่อยมาเมื่อวันที่4 ตุลาที่ผ่านมาตอนนี้ก็ MV แล้วก็เพลงก็ฟังได้แล้วทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะไอพี่พีขายของพีพีบ้าง
แค่ของแล้วครับ
ใช่ถูกไปเลย
อาขายของลูก
มีข่าวดีไหมมีข่าวดีไหม
ก็มีเพลงใหม่ครับผมจะปล่อยวันที่3พฤศจิกายนนี้นะครับผมแม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้เลยโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ได้ครับ